ต้นชบา ดอกไม้ที่มีสีสันสดใสและหลากหลาย เป็นที่รู้จักในหลายวัฒนธรรม และมีความหมายที่แตกต่างกันไป ในภาษาดอกไม้ ชบาเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ความสง่างาม และความรักที่อบอุ่น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า ดอกชบาสามารถนำโชคลาภและความสุขมาให้ ต้นชบามีหลายสี เช่น แดง ชมพู เหลือง ขาว ส้ม ม่วง มีทั้งดอกชั้นเดียวและดอกซ้อน กลีบดอกมีลักษณะคล้ายแตร มีเกสรตัวผู้และตัวเมียที่โดดเด่น ดอกชบามีความสวยงามและสง่างาม จึงเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ในบางวัฒนธรรม เชื่อว่าดอกชบาสามารถนำโชคลาภและความสุขมาให้ ดอกชบาถูกนำมาใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ